สคลิกที่นี่เพื <t os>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  ่อกด s ับส c r ร์ด้วยครับฮ่าฮ่ารที่เร็กพูดน่ะจะพึ่งลัวที่เร็กมาแล้ว เรียบร้อยรูดอฟ,ฟไปงานเลี้ยงกันเถอะหืมตกลงไปกันเลยฮ่าฮมาฮ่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 าอ่ามันดูน่ากลัวจังดูปกากใหญ่ๆนั่นสิมันเกลืนทุกอย่างเข้าไปได้อยากกลัวไปเลยนะ ก็แค่ของเล่นเองไม่ต้องกลัวนะมาเล่นกันด้ดไม่เป็นไรมาจับดูสิมทำไมพวกเธอวิ่งีกันอะฮอ กอโทอผมแค่เออไม่มันไม่ชีวิต ออกแล้วฮึโอ<ฮ>อยู่ในนี้เงียบๆนะะฮฮะ ้ <l id noises> oh. uh. ้าาอยากกินฉ right ันนะอยากกินฉันนะเราฉันไม่อร่อยรอกนี่ได้เนาะแม่จริงก็จับฉันให้ได้ฮ่าฮ่าฮ่ฮ่าจับฉันไม่ได้หรอแม่โอ้ เออเออฉันอยู่ไหนเนี่ยว้าสูงจังเลยอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าอย่าอย่ากินฉันนะอย่ากินฉันนะ อ๋อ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 ,อ,อ<ไ>ปล่อยเขา <ละ S 2> เดี๋ยวนี้นปล่อยเขานะเจ้าไดนโนเสาร์นิสัยเสียใจเย็นทุกคนเราเข้าใจไดโนผิดไปอออขอบคุณนะไดโน เราดีกับไราเองเราเข้าใจเขาผิดนะเขาไม่ได้จะกินเราแต่มาขอความช่วยเหลือฮ้าอยากให้เราช่วยหอดูสิมีบางอย่างติดอยู่ในปากเขาอ่ะเข้าใจแล้วเขาคงเจ็บมากๆเลยแ่ะเราจะช่วยเขายังไงดี น,นึกอะไรออกแล้วมันติดแน่นมากดึงไม่ออกเลยเราจะทำยังไงดีล่ะ<อ>นั้นมาดึง<ะ>พร้อมกัน,นเธอพร้อมกันเหรออ๋อใช่เลย <sheets? S 1> จ้าดา มาดึงมันด้วยจ้านี่กันนะประจำที่นะหนึ่งสองดึง,ดง มีผังเพื่อนจนได้และมีที่เด็กตัวใหญ่พวกเรเปัน của bạn bè của anh, anh muốn điệu nhảy với em, điệu nhảy với em, điệu ที่แรกของฉันฮ่ากลับบ้านกันเถอะฮเขากำลังจะกลับบ้านบึฮบฮายึฮึฮึึฮึ